ปลูกแตงร้านสูตรคนขี้เกียจได้ประโยชน์2เท่าสวัสดีครับทุกคนวันนี้พาทุกคนมาปลูกแตงร้านครับปลูกที่ต้นข้าวโพดครับเราใช้ความสูงประมาณ50เซนครับทุกคนแล้วก็ขุดหลุม ข้างๆโคนข้าวโพดแต่ความจริงแล้วห่างออกหน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับห่างมาอีกสักประมาณสัก30เซนครับ แต่ผมในคลิปนี้ผมปลูกประมาณปลูกติดกันเลยครับ นี่ฮะปลูกติดลงไปเลยปลูกแตงร้านนะฮะแล้วก็รดน้ำครับผมวางแผนว่าเพื่อว่าจะให้เขาเป็น หลักให้กับแตงร้านในอนาคตหลังที่เราเก็บเกี่ยวครับนี่เขาก็เลื้อยขึ้นไปครับผม เลื้อยขึ้นไปเลื้อยขึ้นไปนะฮะนี่ฮะ ให้เป็นหลักให้ข้าวโพดครับผมโดยที่เราไม่ต้องทำค้างครับเราได้กินข้าวโพดเรากินข้าวโพดเสร็จเหลือต้นข้าวโพดเราก็ได้ค้างของแตงร้านครับผมประมาณนี้ครับแล้วมันก็อยู่ด้วยกันได้ครับที่แรกผมก็คิดว่ามันจะ อยู่ด้วยกันไม่ได้เนื่องจากว่า เวลาข้าวโพดมันออกดอกนะครับเกสรไอ้เนี่ยมันจะร่วงลงมาเต็มโคนเลยมันจะทำให้เหมือนมันเป็นความร้อนอ่ะเหมือน มันทำให้พืชที่อยู่ใกล้ๆมันจะเหลืองครับแต่สุดท้ายมันก็ไม่เหลืองครับหลังจากเรา เก็บเกี่ยว ข้าวโพดไปแล้วนะครับเขายิ่งโตไวครับพุ่งปี๊ดปี๊ดเลยนี้นี่ฮะออกดอกแต่แขนงออกดอกแต่แขนงดีแล้วเราก็จับคอยจับโยงครับให้เขาอยู่บนต้นพันธุ์หลักของต้นข้าวโพดไปครับผมนี่ฮะ ใช้เวลาระยะเวลาประมาณ2เดือนครับ60วัน45วันก็แล้วแต่นะ60วันเนี่ยจะได้เก็บผลผลิตครับผม นี่ครับมันก็พอเขาแตกแขนงเขาจะออกเป็นเกสรตัวเมียครับแต่ถ้าเกิดเป็นต้นหลักๆนี่นะโอ้ต้องยาวมากถึงจะออกเป็นเกสรตัวเมียนะครับส่วนมากจะเป็นตัวผู้นะ นี่ฮะเราก็ได้กินครับนี่ เห็นไหมเขาแตกแขนงเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดู อัปเดตให้ดูตลอดนี่ครับ ระยะเวลาผ่านไปนะฮะ นี่ข้าวโพดก็ยังเก็บไม่หมดนะครับนี่เริ่มออกดอกแล้วออกดอกตัวผู้ครับทุกคน ออกดอกนี่มาแชร์เป็นไอเดียแนวทางนะครับไม่ได้มาอะไรกันมาแชร์เป็นไอเดียแนวทางว่าเราสามารถที่จะปลูกผักกินเองในพื้นที่เล็กๆของเรา เช่นข้าวโพดเนี่ยเป็นหลักได้ดีเลยครับ ปลูกคู่กันไปได้หลายๆอย่างครับกับข้าวโพดนี่ครับปลูกคู่กันไปครับพอกินข้าวโพดเสร็จก็ปลูกผักตัวรองได้เลย นะฮะแบบนี้เราผมวางแผนว่าจะเอา เอาข้าวโพดเป็นหลักให้แตงร้านนะก็ลองทำดูว่ามันจะได้ไหมมันจะอยู่ด้วยกันได้ไหมสุดท้ายก็ได้ผลผลิตที่ดีผมก็เลยมาแชร์ให้ทุกคนดูนี่ฮะ แชร์เป็นแนวทางก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ไม่มีโรคเลยครับทุกคนไม่มีโรคเลยถ้าเกิดว่าผมไปปลูกอีกที่หนึ่งอ่ะมันจะเป็น แต่ตรงเนี้ยไม่เป็นเลยเห็นไหมติดลูกเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นกำลังใจ แล้วอัปเดตให้ดูคือไม่เป็นโรคอะไร ใบก็น่าจะปกติที่สุดดีฝ่าคลิปที่แล้วนะครับ นี่ครับต้นนี้เนี่ยสวยเลยครับผม เรานึกว่ามันจะมีอะไรแบบว่าทำให้มันไม่ได้กินแน่นอนผมก็ปลูกไปอย่างนั้นแหละครับทดลองปลูกไปเรื่อยๆ ปลูกไว้กินเองมันเป็นแนวทางอะไรใส่ได้ใส่หมด ใส่ทุกรูปแบบทุกไลฟ์สไตล์เนี่ย พอมันแตกแขนงมาทุกคนเห็นไหมจะเป็นเกสรตัวเมียเลยไหมพอแตกแขนงมาปุ๊บก็จะติดลูกเลยพอแตกแขนงออกมาเขาก็จะติดลูกนี่เห็นไหม โอ้โห ดกนะครับดก แต่ดกมากก็ไม่ได้เพราะค้างเราไม่แข็งแรงเพราะว่าแตงร้านลูกหนึ่งตกประมาณละ3 ขีดนะที่ผมเนี่ยดู นี่ครับ เป็นไง สวยงามครับผม ไม่ได้ฉีดนี่ชุดนี้นะไม่ได้ฉีดยาอะไรเลยทุกคนก็กะว่าปลูกไปอย่างนั้นแหละลองปลูกดูปลูกกินเอง คราวนี้มันดีครับผมก็เลยไปแชร์ไอเดียเผื่อจะมีใครทำแบบนี้ครับปลูกหนึ่งอย่างได้ประโยชน์หลายอย่างครับมีพืช กินหลายๆอย่างในพื้นที่ที่เดียวครับผมก็ชอบคลิปนี้กดไลค์ผมด้วยนะครับผมนี่ฮะ อัปเดตให้ดูครับผม เนี่ยมันออกลูกทุกข้อเลยครับทุกข้อแขนงนะไม่ได้ข้อต้นมันนะลำต้นมันไม่ค่อยติดหรอก มันติดที่ข้อแขนงของมันพอมันแตกแขนงไปมันก็จะติดลูกเนี่ย ติด มันก็ประมาณนี้ครับทุกคนก็โอเคถือว่ามันอยู่ด้วยกันได้ เห็นไหมปลูกตั้งแต่เล็กๆตัวข้าวโพดสูง50 เซนครับปลูกลงไปปุ๋ยก็แล้วแต่ทุกคนจะใส่นะ จะใส่ถ้าเคมีก็15 15เลยถ้าไม่15 15ก็อินทรีย์แล้วแต่ทุกคนจะชอบเลยครับผมถ้าอินทรีย์ก็ใส่ประมาณ3 รอบ 3 รอบแหละ เดือน15 วันครั้ง15 วันครั้ง มัน60 วันได้เก็บผลผลิตนะครับผม นี่ฮะ นี่โห ตอนแรกๆมันจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะพอข้าวโพดเก็บฝักไปเท่านั้นแหละครับเรียบร้อยโอ้โหพุ่งกันปี๊ดป้าปี๊ดป้าเลยนี่ มันตอนที่ว่าข้าวโพดยังใช้พลังใช้อาหารอยู่มันก็เหมือนว่ามันจะไม่ค่อยปี๊ดป้าเท่าไหร่แต่พอหลังข้าวโพดเก็บฝักออกหมดนะมันปรี๊ดเลยทุกคนผมถือว่า ระยะเวลาของข้าวโพดหมดอาหารที่อยู่ในดินมันก็พวกนี้ก็ได้กินเต็มที่ครับแตงฟ้าก็ได้กินเต็มที่นะครับผม ก็มาแชร์เป็นไอเดียแนวทางครับผมสำหรับคนที่จะปลูกผักเกณฑ์ในกระถางปลูกผักในแปลงปลูกผักพื้นที่เล็กๆหรือปลูกผักถามว่าปลูกเป็นแปลงก็ปลูกแตงร้านใส่ได้เลยนะให้มันเลื้อยไปเงี้ยคลุมไปเลยมันก็ได้อยู่ครับ ปลูกทั้งหมดดงอ่ะเป็นวงเป็นไร่ผมก็ปลูกได้ครับผมแบบนี้ผมว่าชัวร์ ดีครับผมชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไปแล้วครับปลูกแตงร้านแบบคนขี้เกียจครับ